สวัสดีท่านผู้ชมช่องคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ VNL 2023 ที่ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อย โดยแชมป์ของปีนี้ตกเป็นของทีมชาติตุรเกีย ที่มีชัยชนะเหนือทีมชาติจีนไป 3-1 เซต ด้วยสกอร์ 25-22 22-25 25-19 และ 25-16 โดยอันดับ 2 เป็นของทีมชาติจีน อันดับ 3 ตกเป็นของทีมชาติโปแลนด์ และอันดับ 4 เป็นของทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับ หลังจากการแข่งขันผ่านพ้นไปแล้ว คนทั่วโลกที่ได้รับชมเกมนี้จะมีความคิดเห็นเป็นเช่นไร แอดก็จะนำความคิดเห็นบางส่วนมาให้ได้รับชมกันนะครับ เราไปรับชมกันได้เลยครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับเป็นชาวตุรเกียนะครับได้เข้ามากล่าวว่า เป็นอีกครั้งที่เราเล่นได้ดีอย่างเหลือเชื่อกับวากัส และซานเตเรลี่เสริมความแข็งแกร่งให้กับเรา ยินดีด้วยกับตุรเกีย ความคิดเห็นต่อมานะครับก็เป็นชาวตุรเกียเช่นกันนะครับ ได้เข้ามากล่าวไปถึงวากัสว่า สหพันธ์วอลเลย์บอลคิวบา พยายามจบชีวิตวอลเลย์บอลของวากัส และนำอุปสรรคทุกรูปแบบมาขวางหน้า ตอนนี้เขาอยู่บนจุดสูงสุดที่เขาสมควรได้รับ ซึ่งประเด็นนี้นะครับเมลิซาวากัสนะครับเป็นชาวคิวบา โอนสัญชาติมาเล่นให้ทีมชาติตุรกีในปี 2021 และต้องรอ 2 ปีนะครับถึงจะได้มาเฉิดฉายใน VNL หนนี้ครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นชาวสเปนนะครับได้เข้ามากล่าวแสดงความยินดีว่า ขอแสดงความยินดีตุรเกีย คุณสมควรได้แชมป์รักจากสเปน ส่วนอีกความเห็นจากสเปนเช่นเดียวกันนะครับก็ได้เข้ามากล่าวคล้ายๆกันว่า ยินดีด้วยเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมมาก พวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ขอกอดคุณด้วยใจจริง แชมเปี้ยน และคนถัดมานะครับเป็นชาวสหรัฐอเมริกานะครับได้เข้ามากล่าวถึงวากัสเช่นกันว่า วากัสคือชิ้นส่วนที่ขาดหายไป ตอนนี้ไม่มีใครหยุดพวกเขาได้แล้ว พวกเขาสมควรได้รับชัยชนะ ขอแสดงความยินดีตุรเกีย และคอมเมนต์อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งมาจากโปแลนด์นะครับก็ได้เข้ามากล่าวทำนองเดียวกันว่า ยินดีด้วยตุรเกีย ช่างเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมอะไรอย่างนี้ รักจากโปแลนด์สำหรับความคิดเห็นนี้นะครับเป็นชาวรัสเซียนะครับได้เข้ามากล่าวว่า ฉันชอบความสวยงามที่จีนเล่น แต่พวกเติร์กนั้นยอดเยี่ยมมาก พวกเขาแสดงให้เห็นเกมการเล่นเป็นทีม ซึ่งชาวอังกฤษคนถัดมานะครับก็ได้เข้ามากล่าวคล้ายๆกันว่า เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยอดเยี่ยม ชนะโดยทีมที่ยอดเยี่ยมทำได้ดีมากตุรเกีย พวกคุณเล่นด้วยทักษะที่ดีมาก เป็นรูปแบบการเล่นที่ยอดเยี่ยม รักจากลอนดอน ส่วนชาวฟิลิปปินส์ที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นคนนี้นะครับก็น่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของนักวอลเลย์บอลตุรเกียนะครับได้เข้ามากล่าวว่า แม้ว่าฉันจะไม่ได้มาจากตุรเกีย ฉันก็ภูมิใจและมีความสุขมากที่ตุรเกียชนะ ฉันชอบดูลีกตุรเกียและเป็นแฟนของเฟเนบาเช่ ขอแสดงความยินดีกับทีมตุรเกียสำหรับการคว้าแชมป์คุณสมควรได้รับมันมาก ส่วนความคิดเห็นนี้นะครับเป็นชาวญี่ปุ่นที่อาจจะไม่ได้รับชมการแข่งขันสดๆนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นตุรเกียทุกคนที่ชนะ ฉันคิดว่ามันน่าทึ่งมากเมื่อเห็นผลการแข่งขันจากอินเทอร์เน็ต ยินดีด้วย หลังจากนี้นะครับมาชมความคิดเห็นของประเทศผู้แพ้กันบ้างนะครับ โดยคนจีนคนแรกนะครับก็ได้เข้ามากล่าวว่า ยินดีกับตุรเกียที่ได้แชมป์ ส่วนจีนได้รองแชมป์ก็ถือว่าไม่คาดฝันแล้ว และก็มีชาวต่างชาติที่ไม่ใช่คนจีนอีกคนนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นตรงกันข้ามว่า ฉันเห็นตรงข้ามเลย ฉันคาดไว้ตั้งแต่สนามที่ 1 แล้ว ว่ารอบชิงชนะเลิศต้องเป็นคู่ตุรเกียและจีนเป็นแน่ เพราะทั้งสองทีมเป็นเสมือนเครื่องจักรที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ส่วนคนจีนอีกคนนะครับก็ได้เข้ามากล่าวพอใจกับผลการแข่งขันว่า ยินดีกับทีมตุรเกียด้วย ภูมิใจกับทีมวอลเลย์บอลหญิงของจีน ได้อันดับ 2 VNL ก็ไม่เลว ถ้าทีมจีนยังมีจูถิง โอกาสชนะค่อนข้างสูง มาเลยทีมจีน ส่วนคอมเมนต์คนจีนอีกคนนะครับก็ได้เข้ามากล่าวว่า แม้ว่าจะพ่ายแพ้ แต่คู่ต่อสู้มีปืนใหญ่ 2 กระบอก ส่วนทีมจีนมี 1 กระบอก ดังนั้นถ้ามีจูถิงและกำแพงเมืองจีน ตอนจบจะถูกเขียนใหม่ในอีกไม่กี่นาที ส่วนคนนี้เป็นชาวอินโดนีเซียนะครับได้เข้ามากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับตุรเกียในฐานะแชมป์โลกวอลเลย์บอลหญิง จากอินโดนีเซีย และความคิดเห็นนี้นะครับน่าจะเป็นชายชาวอินโดนีเซียนะครับได้เข้ามากล่าวว่า วากัสเป็นผู้ชาย จากการกล่าวเช่นนี้นะครับทำให้มีอีกคนเข้ามาตอบติดตลกพร้อมกดอีโมจิหัวเราะว่า ฉันแน่ใจว่าเธอเป็นผู้หญิง แต่คุณดูไม่ค่อยเหมือนผู้ชายนะ ครับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวโลกบางส่วน ที่แอดได้ไปรวบรวมมาโดยใช้โปรแกรมแปลภาษานะครับ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้แอดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ